ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องสู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องเด้อ แนวทางได้สองอาจารย์พี่น้องนะครับเนาะ อาจารย์เพิ่นยังบ่ได้เวียกเวียงาน นะครับยังบ่เสร็จภารกิจที่สิมี เวลามาเอาแนวทางให้พี่ให้น้องนะครับเนาะ เป็น FC อาจารย์ใดอดทนรอสักครู่เบิ่งอาจารย์พรชัยครับพ่อใจดี ไปสากลเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางกับคงสิทราบผลกันดีแล้วพี่น้องเนาะ742 7ยังนี่ล่ะพี่น้องนะครับ แนวทางลาวพัฒนาออกมามื้อคืนนี้นะครับ ผลปรากฏว่าออกมา746 238พี่น้อง746238เลขล่างออก62นะครับเลขบนออก238นะครับ พ่อใจดี บ่เข่าเลยพี่น้องเด้อเข่าแต่ตัววิ่งตัวลูดเฮาแต่จับคู่กับบ่เข่าพี่น้องแต่มาเบิ่งของอาจารย์พรชัยนะครับเพิ่นสิเป็นแนวใดเพิ่นสิเป็นจังใดพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ตอนนี้พ่อใจดีอยากไปใส่วันที่ซะก่อนพี่น้องมันสิหลงเนาะนะครับสิหลงสิลืมได้พี่น้องพี่น้องครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใจดีในเด้อให้กำลังใจพ่อใจดีในเด้อครับเด้อนะครับแนวทางบ่ได้มาง่ายๆพี่น้องนั่งเฮ็ดนั่งทำเทื่อสิได้มาให้พี่ให้น้องเป็นตนเป็นตัวเทื่อสิมาให้พี่ให้น้องได้พิจารณานะครับ โอ้ยากเติบอยู่เลยพี่น้องเลยนะครับ วัน ยอ2568นะครับ ลาวพัฒนา นะครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัย ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัย โตฮอตโตฮิตโตตึงทั้งช่องเลยพี่น้องสำหรับอาจารย์พรชัยไผกะล่อไผกะถาไผกะคล้องนะครับสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ ก็บอกได้เลยว่าสุดยอด สำหรับแนวทางอาจารย์พรชัยพี่น้อง ไผกับไผแหละพี่น้องนะครับ เพิ่นกะ บ่ธรรมดาคือกัน พี่น้องก็คงเห็นผลงานเพิ่นแล้วล่ะเนาะ วิ่ง บนล่าง วิ่งลูดนั่นแหละพี่น้อง นะครับ บน ล่าง นะครับ วิ่งบนล่างนะครับ อาจารย์พรชัยวิ่งบนล่างตัวใดพี่น้องนะครับตัวไหน นะครับ2 7พี่น้องโอ้สวย สวยอยู่เด้อพี่น้องเด้อสวยอยู่เด้อพี่น้องโอ้งามงามพี่น้องงาม เห็นสูตรแล้วสวยจังเลย เห็นสูตรนี้สวยจังเลย นะครับสวยมากนะครับ แต่ว่าพ่อใจดีสวยนะครับแต่ สมัย CFC สิสวยน้ำบอหรือบ่สวยน้ำกาบอรู้คือกันนะพี่น้องเด้อ นะครับ นี่แหละพี่น้อง ก่อนสิไปจับคู่บ่เบิ่งผลงาน ของอาจารย์พรชัยก่อนพี่น้องผลงานอาจารย์พรชัยเด้องวดที่ผ่านมาของงวดประจำวันที่21ที่ผ่านมา งวดประจำวันที่21ที่ผ่านมาลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยนะครับวิ่งบนล่าง6กับ7เข้าที่6พี่น้อง นะครับ เข้าที่6เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่60 61 6 5 6 7 7 0 7 1 7 8 7 9พี่น้อง2บ่ยางพี่น้องถ้า2ยางนะ6หยังก็จังได้ก็ต้องเข้าสูตรของอาจารย์พรชัยแน่นอนแต่ว่า2ไม่เดิน มันก็จำเป็นเฮาอย่าไปเสียใจบัดนี้พี่น้อง จังใดก็ต้องเป็นของเฮาคือเก่า นะครับอาจารย์พรชัยเพิ่นบ่ปล่อยให้ลอยนวลแน่นอน นะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่น้องมาเบิ่งอาจารย์พรชัยจับคู่กัน นะครับอาจารย์พรชัยจับคู่ ให้พี่ให้น้องตัวใด เดี๋ยวเฮามาพิจารณากัน ชอบหรือไม่ชอบ ครับ ชอบบ่ชอบอยู่กับพี่กับน้องนะครับ จับคู่ อาจารย์พรชัยจับคู่ 2 6 2 7 2 8 2 9นี่คือแนวทางของอาจารย์พรชัยพี่น้อง นะครับนี่คือสวยสดงดงามอีหลีอีหลอพี่น้อง นะครับ สวยบอกว่าสวยเลย7พี่น้องชุดที่2 7อะไรนะครับ7 2 7 6 7 8 7 9นี่คือแนวทางของอาจารย์พรชัย FC มักกะจัดเด้อ ขัดกะพานพี่น้องแต่ว่าถือใจพ่อใจดีเหลือเกิน นะครับชุดนี้นะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน สวยงาม บอกได้เลยว่าสวยงามนะครับพี่น้อง พี่น้องครับวันที่24คือวันจันทร์พี่น้องพฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่าง2กับ7พี่น้องจับคู่ให้26 27 28 29พี่น้อง72 76 78 79พี่น้อง เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เอาไว้เป็นพยานหลักฐานของคืนวันจันทร์นะพี่น้องเด้อ ผู้ใดแคปหน้าจอผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้อยู่ดีมีแห้งขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ